ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเก่งยกกำลังสามสถานีทุนมนุษย์เป็นวันที่ แปด แล้วนะฮะที่มีโอกาสมาสัมผัสกับสหรัฐอเมริกาครับแล้ววันนี้เองนะครับพวกเราจะต้องเดินทางไปที่ซานฟรานซิสโกที่แคลิฟอร์เนียครับบริเวณด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นบริเวณศูนย์สรรพสินค้าต่างๆ หลากหลายที่มีความชั้นนำของในอเมริกาครับไม่ว่าจะเป็นภูมินู้นนะฮะ Taco Grand นะครับ Restaurant นะครับถัดไปนี่ก็จะเป็นอาหาร ยู พี เอส Store นะฮะ Phillips Noise นะฮะ โคสปอร์ตนะครับแล้วยังมีฮาร์ดแวร์บางส่วน ยังไม่พอครับเมื่อกี้เราเข้าไปซื้ออาหารที่ Albertsons นะครับบริเวณนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจุดศูนย์รวมของการ จับจ่ายใช้สอยรวมทั้งมาทานอาหารช่วงเช้าก่อนเดินทางไปที่ซานฟรานซิสโกครับ ทั้งวันนี้นะครับที่เราได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้ประสบการณ์โดยเฉพาะว่าเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์กับการพัฒนาองค์การสู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุข ประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีกรอบความสุขหลายๆด้านนะครับแล้วก็ที่ในอเมริกานั้นเนี่ยจะเห็นนะครับตลอดเส้นทางเนี่ยเราจะเลาะชายริมมหาสมุทรทะเลมาเลยนะครับของซานฟรานซิสโกเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่าทำให้เรานึกถึงภาพที่บางแสนชายหาดบางแสนพัทยาต่างๆเหล่านี้ครับแต่เรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับมันคงจะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความสวยงามรวมทั้งสามารถนำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับเราได้มีผลไม้ต่างๆหลากหลายครับที่อยู่ในมือผมเนี่ยจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับพันธุ์ใหญ่มากนะฮะแล้วก็เพื่อนๆกำลังทานอาหารกันอยู่นะครับเป็นผลไม้พื้นเมืองของที่นี่แล้วรู้สึกว่าจะเป็นผลไม้เมืองหนาวครับ นะฮะมีหลายท่านนะฮะกำลังริมรสกันอยู่นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ การที่เราจะเชื่อมต่อความรู้ประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเราไปหาสังเคราะห์แล้วก็ไปดูความเป็นจริงของสังคมในปัจจุบันนี้จะเป็นเรื่องของการ benchmark เปรียบเทียบระหว่างสังคมไทยกับในอเมริกานะครับว่าเขามีวิธีการในการจัดการในเชิงการบริหารอย่างไรและยิ่งไปกว่านั้นนะครับกระบวนการเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเติมเต็มความรู้ความคิดต่างๆเพื่อเผยแพร่ออกไปการเผยแพร่เหล่านี้จะต้องมีการสังเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็อาจจะต้องมีการทำงานในเชิงการวิจัยประเทศไทยของเราเนี่ยฮะยังมีจุดด้อยอยู่หลายเรื่องก็คือเราไม่สามารถจะเน้นหนักเรื่องเชิงงานการวิจัยออกไปได้เมื่อไม่มีการวิจัยแล้วเนี่ยนะครับพัฒนาการของทุนมนุษย์เราเนี่ยก็ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับชนชาวอเมริกันเนี่ยนะฮะมี system ระบบนะครับแล้วก็มีการปล่อยว่างแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ความคิดต่างๆหลากหลายและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเขามีมหาวิทยาลัยมีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วชนชาวอเมริกันจะเห็นนะฮะยามเยาว์วัยเขาเนี่ยสรีระร่างกายจะเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเขาจะมีความสูงวัยที่เร็วแล้วก็พัฒนาทักษะทางความคิดค่อนข้างจะมากเยาวชนของอเมริกันเนี่ยก็เลยมีการเปิดกว้างเรื่องของความคิดหลากหลายครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดเราไปเปรียบเทียบกับคนของไทยเราเนี่ยนะครับยังมีความเหนียมอายยังมีความเกรงอกเกรงใจยังมีวัฒนธรรมในไทยอยู่แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับตราบใดที่เรายังเป็นคนไทยอยู่ก็คงต้องรักษาวิถีแห่งความเป็นไทยก็คือการยิ้มแย้มแจ่มใสความมีไมตรีอ่อนน้อมถ่อมตนยกมือไหว้ครับนี่นะฮะความแตกต่างระหว่างไทยกับอเมริกันครับเอาละครับการพัฒนาทุนมนุษย์ของโซนฝั่งยุโรปนะฮะในโซนของอเมริกันกับทางภาคภาคของประเทศไทยเราเนี่ยจะมีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์จะมีความคล้ายคลึงกันหลากหลายครับแม้แต่เวียดนามนะฮะแต่พอเรามาถึงในโซนยุโรปแล้วเราจะเห็นชัดเจนครับว่าคนอเมริกันเนี่ยค่อนข้างจะไวเร็วและคล่องตัวแล้วก็แข่งขันกับเวลาตลอดเวลาครับนี่คือจุดแข็งของเขาส่วนหนึ่ง แต่อย่างน้อยครับเราน่าจะเอาเรื่องของการผสมผสานมานะครับมีโอกาสดีฮะเมื่อวานนี้นะฮะไปผ่านในโซนของการบริหารจัดการในเชิงการนิคมของลอสแอนเจลิสนะครับไปผ่านที่บริษัท ดับเบิลยู ดี หรือ Western Digital นึกถึงพี่สัมพันธ์หรือพี่แซมพวกเรานะครับที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ที่บางปะอินนะครับที่อยุธยา โรงงานของ Western Digital เป็นโรงงานขนาดใหญ่มากมีพนักงานมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับเราได้มีโอกาสไปสัมผัส กับโรงงานที่สหรัฐอเมริกาของเขาแล้วนะครับไปดูผิวเผินนะฮะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยยังเสียดายอยู่นะครับก็เลยอยากจะฝากคลิปนี้ฝากผ่านพี่แซมไปด้วยนะครับในหน้าที่พี่แซมนะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งของธุรกิจในย่านนี้แล้วก็รู้เลยครับว่ากลุ่มของ Western Digital นั้นมีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงอย่างไรนะครับเอาละครับวันนี้ทั้งวันเราจะเดินทางใช้เวลาประมาณสัก หกเจ็ด ชั่วโมงระยะเวลาเดินทางนั้นก็น่าจะจากกรุงเทพไปประมาณอุตรดิตถ์นะครับก็ประมาณ ห้าถึงหกร้อย กิโลเมตรนะครับแล้วก็เส้นทางบริเวณนี้แล้วก็บรรยากาศที่นี่นั้นอากาศค่อนข้างจะเย็นเล็กน้อยครับทราบว่าที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยอากาศจะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเอาละครับวันนี้ทั้งวันนะครับเราคงได้มีโอกาสที่จะแบ่งปันความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์และก็การพัฒนาองค์การครับแต่วันพรุ่งนี้ฮะเราจะต้องเข้าไปที่ในรั้วมหาวิทยาลัยซานฟรานซิสโกเพื่อจะไปร่วมของการสัมมนาไปดูนะฮะว่าวิธีการคิดของเขาเนี่ยเรื่องของ Public Ad เนี่ยเขาเป็นยังไงแล้ววิธีการในการจัดการสมัยใหม่ของเขาเนี่ยการจัดการบริหารงานก็เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ